โอ้โห
เพราะว่าน้องเขานั่งอยู่ตรงท่านั้นพอดี
อะไรนะพี่
น้องเขานั่งอยู่ตรงท่านั้นพอดีพี่
อ๋อท่านั้นพอดีเนาะก็เลยได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าวนหาเองอยู่นานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่คือน้องผู้เห็นเหตุการณ์
ใช่ ใช่ไหมซีที่เขาเห็นตรงตรงนั้นนานไหม
อ๋อ ซึ่งจริงๆตอนนั้นตอนนั้นมันไม่ได้มีไฟถูกไหม
ใช่ครับพี่
มันไม่ได้มีใช่ไหมแต่เราได้ยินพอดี
ใช่ครับ ได้ยินพอดีผมก็นั่งผมก็สังเกตด้วยว่าเรือมันขับมาแรงครับ
โอ้โห เขาจะบอกโมหายไปไหนอย่างนี้แหละ
ใช่ครับบอกโมไปไหนวะเอ้ยโมหายโมหายเขาก็ตะโกนกันผมก็เป็นไรครับพี่อะไรประมาณนี้ครับ
เออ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 โอ้โหแล้วเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนไหนนะรู้ปะ
ผมก็เห็นเขาโทรกันอยู่เห็นโทรครับได้ยินเสียงนิดนึงครับ
รีบรีบกันอยู่เสียงมันก้องใช่ไหมเสียงมันก้องด้วย
ครับ ครับพี่ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับขอบคุณมากนะครับ
โมครับพี่
ขอบคุณมากครับ โอ้โหนี่ โอ้โหเนี่ยฮะซึ่ง เออน้องเมื่อสักครู่นี้เป็นคนเป็นคนแรกนะครับน้องน้องแฟรงค์เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวผมทวนให้ฟังหนึ่งเพื่อนๆผมทวนให้เพื่อนฟังนิดนึงน้องแฟรงค์เนี่ยเล่าให้ฟังเมื่อตอนสักเมื่อตอนสักช่วงสี่ทุ่มเกือบเกือบห้าทุ่มเนี่ย เอ่อตอนแรกเนี่ยไฟตรงนี้ไม่มีนะเดี๋ยวเอาด้านนี้ดีกว่า น้องแฟรงค์ไม่มั่นใจในข้อมูลว่ามีชูชีพหรือไม่เนี่ยนะครับแต่ว่าให้เล่าให้ฟังก่อนว่าที่น้องแฟรงค์เล่าให้ฟังเนี่ยคือเขามีเรือเนี่ยขับวนมาตรงนี้ เห็นไหมครับอยู่ตรงบริเวณด้านขวามือฝั่งตรงข้ามกับไฟนะฝั่งตรงข้ามกับไฟแล้วปรากฏว่าจังหวะที่เขาได้มีโอกาสเหมือนกับว่า ได้ยินคนตะโกนว่าเออโมไปไหนโมไปไหนเนี่ยตรงเนี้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 ยไฟอยู่ตรงซ้ายเนี่ยนะครับเพื่อนๆไฟส่องสว่างอยู่ซ้ายแต่ว่าโมตะโกนถามอ่าขออภัยขออภัยเพื่อนตะโกนถามกันดังลั่นมันดังลั่นเฮ้ยโมไปไหนโมไปไหนตัวแฟรงก์ก็เลยได้ยินตัวแฟรงก์ก็เลยยินแล้วเขาตะโกนหาแฟรงก์ต่อว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไอ้แฟรงก์มีเรือไหมช่วยพี่หน่อยได้ไหมเขาแล้วสิ่งที่สำคัญตรงที่ว่าเอ่อเรือเนี่ยตามที่แฟรงก์เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับตัวของเรือเนี่ยเขาวนมาทางนี้เขาวนมาทางที่จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เพียงแต่ว่าไอ้จุดที่น้ำมันวนไปเนี่ยน้ำมันไหลมันเชี่ยวไปทางนู้นตามที่ตามที่ตามที่รายงานที่ระบุเนี่ยนะครับเพื่อนครับมันเลยเป็นการค้นหาในในด้านที่ผิดทางไป นี่คือนี่คือนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นที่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 น้องแฟรงค์นั้นเล่าให้ฟังณจุดนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนช่วงเกือบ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 ห้าทุ่มที่ผ่านมาเนาะ นี่ฮะต้องขอบคุณน้องแฟรงค์มากๆด้วย โอ้โห